การกดนวดหัวใจเพื่อฟื้นคืนชีพ ผู้ประสบอุบัติเหตุรุนแรงจากการกระแทกส่วนใหญ่จะทำให้หมดสติและหัวใจหยุดเต้น ผู้บาดเจ็บจำเป็นต้องได้รับการประเมินและช่วยฟื้นคืนชีพอย่างเร่งด่วน กรณีที่ผู้พบเห็นเหตุการณ์และประเมินตนเองว่ามีทักษะการช่วยฟื้นคืนชีพ พร้อมประเมินผู้บาดเจ็บว่าอยู่ในภาวะหัวใจหยุดเต้นและหยุดหายใจ ผู้ช่วยเหลือต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ตระหนักถึงตนเองว่ามีความสามารถหรือทักษะการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุหรือไม่ พร้อมทั้งประเมินว่าสภาพแวดล้อมที่เกิดเหตุมีความปลอดภัยต่อตนเองหรือไม่ เช่น ไฟไหม้ลุกท่วมรถยนต์ เหตุเกิดบนท้องถนนที่มีการจราจรอันตราย ซึ่งผู้ช่วยเหลือต้องขอความช่วยเหลือหรือโทรแจ้งเหตุ หนึ่งหกหกเก้า หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง ผู้ช่วยเหลือเห็นว่าตนเองปลอดภัย จึงจะเข้าไปประเมินสภาพผู้ประสบอุบัติเหตุ แล้วจึงเริ่มดำเนินการช่วยชีวิต สอง กรณีประเมินได้ว่าผู้ประสบอุบัติเหตุหยุดหายใจและหัวใจหยุดเต้น ให้เริ่มช่วยฟื้นคืนชีพตามขั้นตอนข้อต่อไป สาม ขั้นตอนการช่วยฟื้นคืนชีพผู้ประสบอุบัติเหตุกรณีหัวใจหยุดเต้น สเต็ปหนึ่ง ตรวจดูว่าผู้ประสบอุบัติเหตุรู้สึกตัวหรือไม่ ใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณไหล่เขย่าให้แรงพอสมควร พร้อมเรียกผู้ประสบอุบัติเหตุดังๆ สเต็ปสอง หากผู้ประสบอุบัติเหตุไม่ตอบสนอง ให้ขอความช่วยเหลือโทรศัพท์ หนึ่งหกหกเก้า สเต็ปสาม ตรวจดูว่าผู้ประสบอุบัติเหตุหายใจหรือไม่ หากไม่หายใจหรือหายใจเฮือก ให้กดนวดหัวใจ สเต็ปสี่ การกดนวดหัวใจ จัดให้ผู้ประสบอุบัติเหตุนอนหงายบนพื้นแข็ง โดยผู้ช่วยเหลือนั่งคุกเข่าอยู่ทางด้านข้างของผู้ประสบอุบัติเหตุ วางสันมือลงไป ขนานกับแนวกึ่งกลางหน้าอก แล้วนำมืออีกข้างมาประกบ ประสานนิ้วและทำการล็อกนิ้วกับนิ้วกึ่งกลางหน้าอก กระดกข้อมือขึ้น โดยให้สันมือสัมผัสกับหน้าอกเท่านั้น โน้มตัวมาให้แนวแขนตั้งฉากกับหน้าอกผู้ป่วย สเต็ปห้า แขนตรงและตึง ออกแรงกดลงไปโดยใช้แรงจากหัวไหล่ จุดหมุนอยู่ตรงสะโพก กดให้หน้าอกยุบลงไปอย่างน้อย ห้า เซนติเมตร หรือ หนึ่งถึงสอง นิ้ว โดยสันมือสัมผัสกับหน้าอกผู้ป่วยตลอดการนวดหัวใจ สันมือไม่หลุดออกจากหน้าอกผู้ประสบอุบัติเหตุด้วยความเร็วอย่างน้อย หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที สี่ การช่วยฟื้นคืนชีพที่ดีต้องทำภายใน สี่ นาทีที่ประสบอุบัติเหตุ ห้า กรณีรถกู้ชีพ เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์มาถึง ผู้ช่วยเหลือต้องให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานต่อ